มัดเล่านะคะคุณปอนก้าก้าก้าใส่มาแล้วเดินมาหาแม่เดินมาใส่มาเดินมาหาแม่เล้วนั่งุนไหนทำไงเดินมาเดินมาเดินมาหาแม่ดิเดินมาเดินหาพมอมาเออไม่หาพ่อ Nick <laughs> nó để mở lộ mọi mẹ hãy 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 đi hãy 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 chôn, hãy hãy cua chôn <laughs> cua chôn <laughs> สามวันเกครับขอบคุณนะคะคุณเชนคุณเชนรู้ได้ไงคะเรื่องนี้มันเกิดมาคือมีกล่องโอ๊ยโอ๊ยีงามครับผมก็เลยสังเกตเห็นหน้ากล่องพัสดุเขียนว่าันเกิดผมก็เลยเสียงนี้นะโอ๊ยจะเป็นของขวัญ